อืม บอนสีเสือพราน ก็เป็นกลุ่มตระกูลบอนครับ นั่นนี่ต้นไม่ใหญ่ อันนี้ก็แยกทำขยายพันธุ์ไว้ เสือพราน ลายเขาก็จะเป็นลายพรานเลยครับ ตามชื่อเลย เสือพราน อันนี้ก็กระถางน่าจะสี่นิ้ว <coughs> นี่ ต้นเขาก็ ต้น ต้นใหญ่ๆก็มีนะ ที่ผมเคยเห็นนะ เขาเลี้ยงจนใหญ่เลย แต่ตัวนั้นน่าจะเขาเลี้ยงลงดิน อันนี้ก็ยังต้นเล็กๆก็ยังไม่ได้ขยายกระถาง ก็สูงประมาณคืบ นี่ผมก็ชอบอยู่นะ ต้นนี้ชอบ นี่ นี่ตระกูลบอนก็ต้องมี ใส่กระถางรองก้นรองน้ำไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าก็เป็นตระกูลบอนก็จะชอบน้ำ รองน้ำให้ความชุ่มชื้น นี่ ราคาต้นขนาดนี้ก็ลองหาดูได้ครับ ก็หลักร้อยน่าจะหลักร้อย หลักร้อยครับ ก็เห็นขายอยู่ เห็นขายกันอยู่ต้นนี้ก็น่าจะประมาณ หลักร้อยหรือพัน พันหนึ่งพันสองหรือไม่เกินนี้ครับ ตัวเนี้ยแล้วแต่ขนาด นี่ เสือพราน อืม ลายสวยเนาะ โอเค คลิปนี้ก็ พามาดูบอนเสือพรานเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ